ในพระสูตรเดียวกันเนี่ยพระองค์ก็ตรัสเรื่องของความพรากจากโยคะ4ประการ นะ ความพรากจากโยคะ4ประการ4ประการเป็นไฉน นะ ความพรากจากโยคะในกาม นะ เดี๋ยวเราลองดูหัวข้อก่อน ข้อที่10เราจะได้ดูบาลี ไปด้วย นี่ นะ ความพรากจากโยคะ4ประการนะ จัตตาโล กามโยคะวิสังโยโค กามโยโควิสังโยโคกาภวะโยคะวิสังโยโค ทิฏฐิโยคะวิสังโยโคอวิชชาโยคะวิสังโยโค นะ กามภวะคือภพทิฏฐิ นะเป็นความเห็นอวิชชา นะความไม่รู้ ความพรากจากโยคะ4ประการ4ประการเป็นไฉนความพรากจากกามโยคะพรากจากภวะโยคะพรากจากทิฏฐิโยคะพรากจากอวิชชาโยคะภิกขุทั้งหลายความพรากจากกามโยคะเป็นไฉนบุคคลบางคนในโลกนี้ย่อมรู้ชัด เรากำลังรู้ชัดซึ่งอะไรความเกิดขึ้นความดับไป คุณและโทษและอุบายเครื่องสลัดออกแห่งกามทั้งหลายตามความเป็นจริง พวกนี้พรากจากกามได้ เมื่อเขารู้ตรงนี้แล้วเนี่ย นะ ความหยั่งลงความกระหายความเล่าร้อนความสิเนหา นะ ในกามทั้งหลายเนี่ยย่อมอะไร ย่อมไม่เกิดขึ้น นะ ภวะโยคะเหมือนกันถ้าโยมรู้สิ่งเหล่านี้ นะ สมุทัยเหตุเกิดความดับ อัตถังคมะความตั้งอยู่ไม่ได้นะ สิ่งเหล่านี้ ถ้าเรารู้มันก็จะไม่เกิดขึ้น ภพก็ไม่เกิดขึ้น ตอนนี้เรารู้แล้วว่าพอเวลาจิตมันคิดนึกเรื่องอะไรเนี่ยโยมต้องรีบทิ้งเห็นนะ นั่นคือโยมกำลังรู้อะไรอุบายเครื่องออกไปพ้นเข้าใจไหม ดังนั้นใครจะมาบอกว่าเธอไม่มีทางบรรลุ นะ เป็นฐานะที่เป็นไปไม่ได้ นะบอกเขาเลยว่าอภัพพะ นะ เธอกำลังพูดในสิ่งที่เป็นอภัพพะซะแล้วนะ เพราะเรามีเหตุ เรามีธรรมที่เกิดมาแต่เหตุดังนั้นธรรมอันเป็นเหตุนะ เดี๋ยวเรามีธรรมอันเป็นเหตุดังนั้นธรรมที่เกิดมาแต่เหตุต้องสมบูรณ์ต้องมีใช่ไหม ธรรมอันเป็นเหตุและธรรมที่เกิดมาแต่เหตุ นะว่าเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้มีเรียกว่าอะไร อิทัปปัจจยตา และถ้ามันเกิดกันต่อเนื่องไปเรื่อยๆเรียกว่าอะไรปฏิจจสมุปบาทและปฏิจจสมุปบาทเนี่ยมันไปอยู่ในข้อใดของอริยสัจสี่ ข้อ2กับข้อ3นะโผล่มาข้อ1ยังไงล่ะนะข้อ2กับข้อ3นะสมุทัยกับนิโรธ สมุทัยอย่างละเอียดนะเหตุเกิดของความตายเหตุเกิดของทุกข์ทุกขสมุทโยนะ นะทุกขนิโรโธ เหตุเกิดของทุกข์ความดับแห่งทุกข์เหตุเกิดของทุกข์สุดท้ายเนี่ยผู้เจ้าพูดไล่มาจากอวิชชามาจนถึงทุกข์ใช่ไหมโทมนัสใช่ไหม อุปายาสะเนี่ยใช่ไหมก็คือสุดท้ายคือทุกข์เนี่ยนะ เหนือจากทุกข์ขึ้นไปเนี่ย นะ ชรามรณะ แล้วก็ชาติเนี่ยแต่นั้นชาติเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ได้ไหม ชรามรณะเหตุให้เกิดทุกข์ได้ไหม ภพเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ได้ไหม อุปทานเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ได้ไหม ไล่สายปฏิจจ์ขึ้นไปทั้งหมดเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ได้หมดเลยเราจึงเจอว่าผู้เจ้าเนี่ยพูดตั้งแต่อวิชชาเป็นเหตุให้ทุกข์เกิดอุปทานเป็นเหตุให้ทุกข์เกิดผัสสะเป็นเหตุให้ทุกข์เกิดได้หมดเลย เพราะมันต่อเนื่องกันหมดเข้าใจไหม อย่างนี้ ดังนั้นความดับแห่งทุกข์ก็เช่นเดียวกันความดับทุกข์อันสุดท้ายดับอวิชชาทุกข์ดับได้ไหม นะดับผัสสะทุกข์ดับได้ไหมดับอุปทานทุกข์ดับได้ไหมได้ทุกตัว ถ้าเธอเห็นโดยนัยยะอริยสัจสี่ทุกข์ดับได้หมด พระองค์จึงตรัสว่าปฏิจจสุบาทแต่ละสายเนี่ยถ้าเธอเห็นโดยนัยยะอริยสัจสี่นะของวิญญาณก็ตามของนามรูปของผัสสะของเวทนาของตัณหาก็ตาม หลุดพ้นได้หมดเลยเข้าถึงนิพพานได้หมด นะ ดังนั้นอารมณ์ใดก็ตามที่เราดูไปดูไปเรื่อยๆเนี่ย มันจะไปชนกันที่วิญญาณ เพราะวิญญาณเป็นตัวเข้าไปตั้งอาศัยในอารมณ์หรือวิญญาณฐิตินะ ตัวรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นที่ตั้งของวิญญาณนะวิญญาณฐิติ วิญญาณฐิติไปตั้งนะไปตั้งใน อารมณ์นั้นๆนะ ดังนั้นอารมณ์นั้นเนี่ยเมื่อเราดูอารมณ์ต่างๆเนี่ยดูรูปเกิดดับดูเวทนาเกิดดับดูสัญญาเกิดดับดูสังขารเกิดดับ เราก็จะเริ่มเห็นว่าอารมณ์เหล่านั้นเป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวเราของเรา เราก็จะมาเห็นว่าวิญญาณเป็นเราอีกใช่ไหมเพราะวิญญาณไปรู้อยู่ในอารมณ์นั้น จากนั้นเราก็เอาวิญญาณมาตั้งในอารมณ์เหล่านั้นต่อไปอีกคือกายนะ ที่พระพุทธเจ้าแนะนำให้ตั้งอยู่ เมื่อเราตั้งอยู่ในกายเราก็เห็นอีกว่าวิญญาณมันเปลี่ยนนะ มันไม่อยู่กับที่ เราก็เอาวิญญาณคือกริยาที่รู้แจ้งเนี่ยมารู้ลมหายใจต่อไป สักพักมันก็เปลี่ยนอีกอ้าว วิญญาณก็เรียกว่าเป็นอะไร อนิจจังก่อนสิ อนิจจังก่อน เอาไล่ไปทีละขั้น วิญญาณก็ต้องเป็นอนิจจังใช่ไหม พระพุทธเจ้า เหมือนเราไหม นะพระองค์ก็บัญญัติออกมาบอกภิกขุทั้งหลาย นะจิตเป็นของเปลี่ยนแปลงได้รวดเร็วเห็นไหมถ้าท่านไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงของจิตได้รวดเร็วท่านจะบัญญัติไหมไม่บัญญัติท่านต้องเห็นเหมือนเรานะท่านจึงบัญญัติออกมาแม้จะอุปมาก็กระทำได้ไม่ใช่ง่าย <coughs> นะมันเปลี่ยนเร็วมากเลย ด้วยหลักการเดิม สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์ นั่นแสดงว่าจิตที่เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเรื่อยๆจิตต้องดับถูกต้องไหมนั่นแหละ สิ่งใดเป็นทุกข์สิ่งนั้นเป็น อนัตตา ดังนั้นสิ่งที่เป็นทุกข์คือธรรมอันเป็นเหตุอนัตตาคือธรรม ที่เกิดมาแต่เหตุ อนิจจังจึงเป็นธรรมอันเป็นเหตุทุกขังจึงเป็นธรรมที่เกิดมาแต่เหตุ นะ เพราะมีอนิจจังถ้าไม่มีอนิจจังคือเสื่อมแตกสลายจะมีได้ไหม ไม่ได้ มันต้องเสื่อมก่อน ดังนั้นอนิจจังต้องเป็นธรรมที่เป็นเหตุนะ นั้น ก่อนที่จะเสื่อมมันต้องมีอะไรก่อน เกิด ดังนั้นเกิดจึงเป็นธรรมอันเป็นเหตุ และเสื่อมเป็นธรรมที่เกิดมาแต่เหตุ นะ เพราะมีเกิดจึงมีเสื่อม พระองค์จึงตรัสว่าอุปปาโทปัญญายติเกิดปรากฏใช่ไหม และมันจะตามด้วยวโยคือเสื่อม นะคำว่าเสื่อมใช้อะไรวโยอนิจจังนะขยะขยานี่เสื่อมนะสิ้นไปนะ ดังนั้นเมื่อมีเกิดปรากฏก็ต้องมีเสื่อมปรากฏ นะเมื่อมีเสื่อมปรากฏเนี่ย เมื่อตั้งอยู่ มีภาวะอย่างอื่นปรากฏ <coughs> มันตั้งอยู่เฉยๆก้อนน้ำแข็งตั้งอยู่เฉยๆเนี่ยกิ่งไม้ตั้งอยู่นะ ที่สุดมันเสื่อมไหมเสื่อมละลายเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ดังนั้นขณะที่มันตั้งอยู่ก็มีภาวะอย่างอื่นปรากฏเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาเลยแต่มันจะเร็วหรือช้าเท่านั้นถูกต้องไหม นะเนี่ย ดังนั้น สิ่งที่ เป็นสังขตธรรมจะมี3คุณสมบัตินี้ เกิดปรากฏเสื่อมปรากฏเมื่อตั้งอยู่มีภาวะอย่างอื่นปรากฏ นะ ทีนี้ผู้ที่เข้ามายึดผู้ที่เข้ามายึด นะ เข้ามามีฉันทะ ราคะ นันทิตัณหา นะ ใน รูป ผู้ที่เข้ามามีฉันทะราคะนันทิตัณหาใน เวทนา ผู้ที่เข้ามามีฉันทะราคะนันทิตัณหาในสัญญา ผู้ที่เข้ามามี ฉันทะราคะนันทิตัณหาในสังขาร ผู้ที่เข้ามามีฉันทะราคะนันทิตัณหาในวิญญาณ ผู้นั้นถูกเรียกว่าสัตว์ นะ ดังนั้นสัตว์ผู้ยึดติดเนี่ย ก็จะเข้ามายึดติดแม้วิญญาณตัวเดียวเรียกว่าสัตว์ไหม เรียกเพราะผู้เจ้าพูดทีละตัว ดังนั้นเวลาผู้เจ้าพูดซ้ำทีละตัวทีละตัวเราก็มักจะรวบว่า รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมีฉันทะราคะนันทิตัณหาในขันธ์ห้ารวบ คนก็นึกบางทีแต่อาตมาก็พูดเองนะพูดรวบเองนะ และในพระสูตรเขาก็รวบนะและในพระสูตรที่กระจายก็มี นะ แต่เวลา ทำไม เราไม่พูดเต็มในทุกครั้ง อาตมาก็จะพูดย่อเพื่อให้เราเข้าใจง่ายก่อน จากนั้นการแสดงธรรมต่อไปก็จะค่อยลงรายละเอียดเพิ่มขึ้น เราก็จะได้เข้าใจไปทีละลำดับลำดับ นะเหมือนชายหาดที่ลุ่มลาดไปเรื่อยๆ อย่างเงี้ย ธรรมะพระศาสดาก็ลุ่มลาดไปเรื่อยๆค่อยๆค่อยๆเราก็เข้าใจไปทีละลำดับอย่างนี้นะ เหมือนโอลัมภาคิยสังโยชน์นะพอถามมาลุงกจบุตรคืออะไรก็บอกมาเลย5ข้อ นะพระเจ้าบอกยังไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวปริพาชกจะแย้งเธอด้วย เด็กอ่อนนอนหงายได้นะเอารายละเอียดไปปุ๊บเข้าไปอีกเห็นไหม แต่ก่อนจะมีรายละเอียดโยมต้องแน่นตรงนั้นก่อนเห็นไหมท่านต้องให้สาวกนั้นแน่น แน่นธรรมะไปทีละขั้นทีละขั้นทีละขั้น นะ เนี่ย ดังนั้น ผู้ที่เข้ามามีฉันทะราคะนันทิตัณหาในขันธ์ทั้งห้าเนี่ยอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ย จึงถูกเรียกว่าผู้ยึดติดหรือสัตตะสัตตาสัตโตหรือสัตตานังนะ ผู้นี้ <coughs> นะ <coughs> สังคตะมายึดขันธ์ห้าเนี่ยขันธ์ห้าถูกเรียกด้วยคำคำเดียวว่าอะไร สังคตธรรมหรือสังคตธาตุ นะ สังคตธาตุสังคตธรรมคุณสมบัติก็คือเกิดปรากฏเสื่อมปรากฏเมื่อตั้งอยู่มีภาวะอย่างอื่นปรากฏใช่ไหม นั้นธรรมชาติ5ชนิดมีการแปรเปลี่ยนมีการเสื่อมแตกสลายทั้งสิ้น แล้ว ใครก็ไม่รู้ล่ะกำลังมามีฉันทะราคะนันทิตัณหา ใครคนนี้ถ้าจะเปรียบด้วยอุปมาก็คือกุมารหรือกุมารีน้อยๆที่กำลังเล่นเรือนน้อยๆ นะที่ทำด้วยดินและทราย ตราบใดที่เขายังมีฉันทะราคะนันทิตัณหาในเรือนน้อยๆที่ทำด้วยดินและทรายเหล่านั้น นะเขาก็ย่อมอาลัยเรือนน้อยๆใช่ไหม นั้นถ้าเรายังมีฉันทะราคะนันทิตัณหาในขันธ์ทั้งห้าเนี่ยเราก็อาลัยขันธ์ทั้งห้าเสียดายขันธ์ห้าเวลาขันธ์ห้าแปรเปลี่ยนทุกข์ไหมทุกข์เวลาป่วยเจ็บใช่ไหมเวลาคนที่เรารักเจ็บป่วยจะตายเราก็ทุกข์ใช่ไหมนั่นน่ะเพราะเรามีเยื่อใยอาลัยเรากำลังมีฉันทะราคะนันทิตัณหาในเรือนน้อยๆที่ทำด้วยดินและทราย แต่เมื่อใดที่ฉันทะราคะนันทิตัณหานั้นไปปราศจากแล้ว คือหมดไปแล้ว นะ ในเรือนน้อยๆที่ทำด้วยดินและทรายเหล่านั้นกุมารและกุมารีน้อยๆก็จะ กระจัดกระจายเลี่ยลายนะทำลาย เรือนน้อยๆที่ทำด้วยดินและทรายด้วยมือและเท้าทั้งสองของเขา พระองค์ก็บอกให้เราเนี่ยทำลายขันธ์ห้าอย่างถูกวิธี กระจายอย่างถูกวิธีทำลายอย่างถูกวิธีด้วยอะไร มรรคมีองค์8ด้วยการละนันทิความเพลินด้วยอุบายเครื่องออกไปนะ ซึ่ง ฉันทะราคะนันทิตัณหานะ ทีนี้ มันมีผู้ที่เข้ามาพอใจในขันธ์ห้าแสดงว่ามันไม่ใช่ขันธ์ห้าถูกต้องไหม มันจึงไปพอใจขันธ์ห้า อาตมาพอใจในผ้าผืนนี้แสดงอาตมาไม่ใช่ผ้าแต่อาตมาไปพอใจผ้าถูกต้องไหม ดังนั้นผู้ที่เข้าไปพอใจผู้ที่เข้าไปมีฉันทะราคะนันทิตัณหาไม่ใช่ตัวขันธ์ห้า แต่เข้าไปพอใจในขันธ์ทั้งห้า ตัวฉันทราคะนันทิพวกนี้เนี่ยคือสังโยชน์เครื่องร้อยลัดสังโยชน์ก็ไม่ได้มีในที่ไหนนอกจากขันธ์ทั้งห้า นะ ดังนั้น สังโยชน์หรือสัญโยชนานัง นะ ก็คือแปลว่าเครื่องร้อยลัดหรือตัวฉันทราคะ ฉันทราคะความกำหนัดด้วยความพอใจในรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณนี่ตัวนี้ นะ แล้วใครล่ะ มันเป็นคนไปเพลินพอใจ ใช่ไหม สิ่งนั้นก็ถูกสมมุติด้วยคำพูดว่าจึงถูกเรียกว่าสัตว์ นะ นั้นสัตว์จึงเป็นผู้ที่แล่นไปและท่องเที่ยวไป แต่พอเรากลับเข้ามาอยู่ในสังสารวัฏแล้วเราก็ไม่รู้จัก ไอ้เจ้าธรรมชาติที่มายึดแล้วล่ะ เราทั้งหลายจึง ถูกเรียกว่าสัตว์นะโดยอัตโนมัตินะโดยสมมุติ โดยบัญญัตินะไม่งั้นเราก็จะเรียกกันไม่ถูกว่าเราจะเรียกกันว่าอะไร นะ ทีนี้เมื่อ ขันธ์ห้าเนี่ยมันถูกยึดโดยธรรมชาติอันหนึ่งโดยสิ่งสิ่งหนึ่งซึ่งเป็นอะไรก็ไม่รู้ ในขันธ์ห้าเนี่ยมันก็มีคติอยู่ห้าใช่ไหม นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยมนุษย์เทวโลก5อย่าง ประกอบด้วยขันธ์ห้า นะ ก็จะเว้นแต่อรูปภพที่ไม่มีรูปขันธ์แต่หลังจากตายแล้วก็ยังกลับมายึดเหมือนเดิม เพราะตายจากอรูปภพก็มาสู่นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย ก็ยังมามีขันธ์ห้าตกลงแล้วอุปทานในขันธ์ห้าเนี่ยแม้จะเป็นอรูปภพก็ยังไม่หมดนะยังหมดชั่วคราวแค่นั้นเอง จะเหมือนกับพรหมกายิกาที่หมดกามชั่วคราวที่ยังเป็นปุถุชนนะ ก็เท่ากับว่าคติห้าเนี่ยประกอบด้วย ขันธ์ทั้งห้าขันธ์ทั้งห้าคือสังคตะดังนั้นสังคตะธรรมหรือสังคตะธาตุยิ่งใหญ่ไหม ใหญ่ทั้งระบบเลยระบบสังสารวัฏทั้งระบบที่สัตว์กำลังท่องเที่ยวไป นะ แต่ธรรมชาติอันนึงมันกำลังเข้ามาลงยึด นะ ธรรมชาติอันเนี้ย เวลาผู้เจ้าบอกภิกขุเป็นผู้ฉลาดในธาตุท่านก็ไล่ธาตุ มาสุดแค่ธาตุใหญ่สุดที่สังกตธาตุกับ อสังกตธาตุ เพราะฉะนั้นถ้าไม่ใช่สังกตะก็เป็นอสังกตะหมดแล้วไม่มีอะไรละ นะ เวลา จะพูดอสังกตะเนี่ย ไม่สามารถ พูดอธิบายมันได้เพราะว่า คุณสมบัติมันเนี่ย ทำให้เกิดการไม่บัญญัติขึ้น บัญญัติไม่ได้ เมื่อสังขตะเนี่ย มีคุณสมบัติอย่างนี้ อสังขตะเนี่ยผู้เจ้า บัญญัติคุณสมบัติคือ ตรงข้ามกันเลย โดยเติมคำว่าณณณใส่เข้าไปข้างหน้าทั้ง3ข้อ อันนี้อุปาโทปัญญายติใช่ไหมฝั่งนี้จะเป็นณอุปาโท ฝั่งนี้วโยใช่ไหมฝั่งนี้จะเป็นณวโย นะปัญญายติเสื่อมไม่ปรากฏ นะไม่มีเสื่อมไม่มีเกิด ฝั่งนี้ทิฏฐสะใช่ไหมฝั่งนี้จะเป็นณ ณทิฏฐสะอัญญตตังปัญญายติ นะ การแปลที่เหมาะสมควรจะแปลว่าไม่ดำรงอยู่ นะ และไม่มี ภาวะอย่างอื่นปรากฏ นะ ไม่ตั้งอยู่อ่ะ ไม่ตั้งอยู่เนี่ยจริงๆแล้วเป็นความดำรงอยู่มีความดำรงอยู่ ความดำรงอยู่ของมันมีเหมือนกับที่ว่าในพระสูตรที่บอกว่า เธอย่อมยุบย่อมไม่ก่อย่อมขว้างทิ้งย่อมไม่ถือเอา ย่อมทำให้กระจายไม่ทำให้เป็นกองย่อมทำให้มอดไม่ทำให้ลุกโพลงพวกนี้เป็นพวกอะไร เสขะบุคคล แต่พอเป็นอเสขะแล้วเธอก็ไม่ยุบ ไม่ก่อ อย่าลืมนะเสขะต้องยุบและไม่ก่อ แต่พอเป็นอเสขะไม่ยุบและไม่ก่อ ไม่ขว้างทิ้งและไม่ถือเอา นะ ถ้าเสขะต้องขว้างทิ้งและไม่ถือเอาแต่พออเสขะ ไม่ขว้างทิ้งด้วย ไม่ถือเอาด้วย ไม่ทำให้กระจายด้วยไม่ทำให้เป็นกองด้วย ไม่ทำให้มอดด้วยไม่ทำให้ลุกโพลงด้วย แต่เป็นอันว่ายุบแล้วดำรงอยู่ขว้างทิ้งแล้วดำรงอยู่ ทำให้กระจายแล้วดำรงอยู่ทำให้มอดแล้วดำรงอยู่ มีการดำรงอยู่ แต่การดำรงอยู่นั้นเนี่ยเกิดไม่ปรากฏ และเรียกอัตตาไม่ได้เพราะว่าเกิดไม่มี อสังขตะจึงไม่มีอะไรไปตั้งในอะไร ดังนั้นถ้าจะแปลว่าไม่ตั้งอยู่ นะ ซึ่งจะมีพระสูตรทิตะทิตังเนี่ยว่าตั้งอยู่ก็มี นะในอสังขตะเนี่ย นะ มันก็จะทำให้ขัดกัน ดังนั้นการจะบอกไม่ตั้งอยู่ต้องเป็นแบบว่า ดำรงอยู่ใช้คำว่าดำรงอยู่ การมีอยู่เนี่ยก็คือการดำรงอยู่ การดำรงอยู่ไม่จำเป็นจะต้องว่ามีการตั้งอยู่ นะแต่เป็นการดำรงอยู่เฉยๆซึ่งสภาพธรรมนี้พุทธเจ้าจะเรียกอย่างว่าความคงที่ นะ นิ่งสนิท นะหรืออีกคำก็คือปรมานุตตรสุญญตาสุญญตาเป็นอนู นะ แต่สภาพธรรมของสังขตะมีอะไรไปตั้งในอะไร นะคือวิญญาณไปตั้งในรูปเวทนาสัญญาสังขาร นะอันนี้คือฝั่งสังขตะ นะจึงมีการตั้งอยู่ขณะตั้งอยู่มีภาวะอย่างอื่นปรากฏแปรเปลี่ยนเรื่อยๆ แต่ฝั่งนี้ไม่มีอะไรไปตั้งในอะไรแต่เป็นความดำรงอยู่ นะเป็นความดำรงอยู่ นะ แต่ไม่มีอะไรไปตั้งในอะไร นะเพราะไม่มีธรรมชาติสองหนึ่ง นะไม่มีสองธรรมชาติมีธรรมชาติเดียว และเป็นหนึ่งเดียว นะ ในความเป็นหนึ่งเดียวอันนี้เกิดไม่ปรากฏเสื่อมไม่ปรากฏ นะ ไม่ตั้งอยู่ไม่มีภาวะอย่างอื่นปรากฏ แต่ก็มี การดำรงอยู่ นะ การดำรงอยู่ในพระสูตรนั้นก็ใช้ฐิตะฐิตังเหมือนกัน แต่พอปรับไปว่าเป็นดำรงอยู่หรือไม่ตั้งอยู่ปุ๊บเนี่ยมันจะเข้าใจขึ้นมาทันทีเลย มันแทรกเข้าไปได้อีกนิดนึงนะคือเป็นความดำรงอยู่มีอยู่แต่ไม่ได้ตั้งอยู่ที่ไหน นะ นั้นในพระสูตรว่าสิ่งนี้ไม่ได้ตั้งอยู่สิ่งนั้นไม่ได้เป็นไปสิ่งนั้นไม่ใช่อารมณ์ก็ถูกอีกนะจะว่าตั้งอยู่ก็ไม่ใช่ นะ นี่ก็เป็นฝั่งของอสังขตะ นะ นั้น พวกเราทั้งหลายเป็นผู้ที่เข้ามาหลงยึด ขันธ์ห้าหลงยึดสังขตะ ในเมื่อพวกเราไม่ใช่สังขตะ มันก็เหลือเป็น เหลือธรรมชาติเดียวอะนะ มันไม่มีธรรมชาติอะไรแล้วนะ แต่บางคนก็ จะไปคิดว่าแล้วอสังขตะแล้วทำไมต้องมายึดตรงนี้ก็เพราะอะไร เพราะไม่รู้ คือเรียกว่ามีอวิชชาเพราะไม่รู้นั่นเองนะถ้ารู้แล้วก็ไม่มายึดนะ การที่จะรู้ได้ก็ต้องได้สดับ นะ ผู้ที่ไม่ต้องสดับเลยตรัสรู้ได้เองก็เรียกพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าที่ไม่สอนก็เรียกพระปัจเจกพระพุทธเจ้า รู้ได้เอง พระเจ้าที่ตรัสรู้ได้เองแล้วสั่งสอนก็ อรหันต์ประเภทสัมมาสัมพุทธะ นี่ อรหังสัมมาสัมพุทโธ นะ นี่ก็แยกชั้นอย่างนี้ เท่ากับว่าจริงๆแล้วเนี่ยพระพุทธเจ้าสอนให้พวกเราเนี่ยกลับไปสู่ ธรรมชาติเดิมของตัวเอง นะกลับบ้านเก่ากลับถิ่นเก่านะ แต่เราก็เรียกให้เหมือนผู้เจ้าว่าภูมิภาคอันน่ารื่นรม นะ หรือเหมือนบุรุษยืนดูห้วงน้ำใสที่ไหล่เขา นะ
ทางเดิมจริง ทางเก่า
เท่ากับว่าพวกเราเนี่ยที่เกิดตายเกิดตายเนี่ยเป็นเพราะเราหลงนั่นเอง เราหลงนั่นเองเราเข้าใจผิดนั่นเอง นะ และเท่ากับว่าการที่เราถึงนิพพานไม่ใช่เป็นการได้นิพพานมา แต่เป็นการที่เราทิ้งทุกอย่างหมดแล้ว อยู่ที่ดำรงอยู่ในสภาพเดิมของผู้ที่เคยหลงขันธ์ห้า กลับไปอยู่ในสภาพเดิมของผู้ที่เคยมีฉันทะราคะนันทิตัณหาในขันธ์ห้าแต่ตอนนี้ ฉันทะราคะนันทิตัณหานั้นไปปราดแล้ว คือหมดไปแล้วหมดไปแล้วด้วยนิสรณะอุบายเครื่องออกไปพ้น นะ นั้นวิธีนิสรณะของการละฉันทราคะคืออะไรคือนันทิ นันทิขยาราคะขโยเห็นไหมเพราะความสิ้นไปแห่งนันทิจึงมีความสิ้นไปแห่งราคะ ราคะขยานันทิขโยเพราะความสิ้นไปแห่งราคะจึงมีความสิ้นไปแห่งนันทิ นันทิราคะขยาจิตตังสุวิมุตตันติวุจติเพราะความสิ้นไป แห่งนันทิและราคะกล่าวได้ว่า หลุดพ้นแล้วด้วยดี นะ ละนันทิจิตจึงหลุดพ้นได้เลยนะ การละนันทิในอารมณ์ละนันทิในภพละนันทิในชาติ โยมเข้าใจคำคำเดียวกันละนันทิ หลุดพ้นได้แล้วไม่ต้องกังวล ถึงความตายที่จะมาถึง นะเนี่ย เตรียมพร้อมเป็นโสดาบันกันหรือยัง นะ เลยไปแล้วเหรอ ก็ไปพยากรณ์ตัวเองแล้วกันนะ ไปพยากรณ์ตัวเอง